ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นคาตานะน้ำแข็งเลยนะครับน้องก็ตามปกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับฟรีๆเลยนะครับน้องๆเราก็จะมาสอนรับเพชรฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็คือแบบว่านะครับน้องๆวัน2วันที่ผ่านมานะครับเนาะ Free Fire ของเรานะครับน้องๆมีการอัปเดตนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับน้องๆการอัปเดตนะครับเนาะก็ต้องมีกิจกรรมมาแจกแน่นอนนะครับน้องๆเราก็สิ่งที่ GM เอามาแจกนะครับทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่ามันเป็นคาตานะนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็เป็นคาตานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีแจกด้วยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปพี่ให้จบนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมนะครับน้องๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ UID ด้วยนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอ็กซ์หลอกอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับน้องๆก็รับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันเข้ามาดูคลิปพี่แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้คาตานะฟรีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะไปสอนรับเลยนะครับเนาะสำหรับคาตานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับน้องๆมาแจกฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็มาดูกันเลยนะครับเนาะว่าแจกฟรีๆแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากถือคาตานะหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Free Fire Max หรือว่า Free Fire ธรรมดานะครับก็สามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆกิจกรรมที่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมคาตานะนั่นเองนะครับน้องๆก็จะเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเติมครบนะครับน้องๆก็คือ 200 เพชรเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยสำหรับคาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ง่ายๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเพชรของเรานะครับเนาะไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับน้องๆเราก็เพชรของเรานะครับจะเข้าตัวด้วยนะครับเนาะเราก็ที่สำคัญนะครับน้องๆได้รับคาตานะฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆ GM ก็ใจดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ได้ฟรีแบบสายเติมนั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่เป็นสายเติมเกมนะครับเนาะก็รับไปฟรีๆเลยสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับเนาะเราก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้จริงๆนะครับน้องๆพี่ก็สามารถเติมให้ได้นะครับเนาะที่สำคัญนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่จะมาแจกคาตานะตัวนี้ด้วยนะครับเนาะถ้าวันไหนมันอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆสุดมากๆเลยสำหรับคาตานะตัวนี้แล้วก็มีกระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นกระเป๋าปีกตัวนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเลเวล1นะครับน้องๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นเลเวล3นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปเติมเพชรก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้จริงๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะรับได้แบบนี้จริงๆนะครับน้องๆก็คือ สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเติมครบ200เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะรับมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่สามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นคาตานะฟรีๆนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมให้ละกันนะครับน้องๆรับได้ฟรีๆเลยละกันนะครับเนาะก็คอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซไว้ได้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆสำหรับเรื่องคาตานะนั่นเองนะครับเนาะก็สุดจัดๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นคาตานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคาตานะนั่นเองนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบคาตานะไฟเลยนะครับน้องๆก็สุดมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโหดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กล่องตัวนี้หรือเปล่านะครับน้องๆก็คือเป็นกล่องตัวละครนะครับเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์กล่องตัวนี้ออกก่อนละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกล่องตัวแรกเลยนะครับน้องๆก็10กล่องเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอสุ่มอันนี้ออกก่อนละกันนะครับน้องๆเพราะว่ามันรกหูรกตานะครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มออกให้หมดก่อนละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่ก็เป็นกล่อง skin ปืนนะครับน้องๆที่แบบว่าพี่ได้มาจากกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับเนาะโอ้โหได้ถาวรด้วยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็น M4 นะครับน้องๆที่ได้จากกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับน้องๆเราก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเนาะในนี้นะครับน้องๆมีตัวละครนะครับเนาะเกือบครบทุกตัวนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้10กล่องได้เลยนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้โค้ดจากพี่นะครับเนาะพิมพ์มาได้เลยนะครับน้องๆว่าอยากได้กล่องตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะไปทำเป็นโค้ดแล้วก็มาแจกให้ได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับในนี้ก็มีของเกลือด้วยแล้วก็มีตัวละครด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูโอ้โหขนาดสุ่มครั้งแรกก็ได้เลยนะครับน้องๆก็คือได้ตัวนี้มาเลยนะครับเนาะขนาดสุ่ม2กล่องนะครับน้องๆโอ้โหเกลือแล้วนะครับน้องๆก็คือได้ตัวเดียวก็เกลือเลยนะครับเนาะเราก็มาน้องๆพี่จะสุ่มหมด10กล่องเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับน้องๆว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะเราก็ได้ตัวละครตัวไหนบ้างนะครับน้องๆก็ถือว่ากล่องตัวนี้นะครับใครที่ได้ไปนะครับน้องๆพี่บอกเลยโคตรคุ้มเลยนะครับเนาะเพราะว่าในนี้มีตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ได้1ตัวมานะครับน้องๆสำหรับตัวละครนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้ในเลยครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือของฟรีนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะอันแรกเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะจากกิจกรรม Free Fire Max นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire ธรรมดาหรือว่า Free Fire Max นะครับเนาะถ้ากิจกรรมเข้ามานะครับน้องๆเราสามารถรับได้2ที่เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทั้ง Free Fire Max นะครับน้องๆเราก็จะเป็น Free Fire ธรรมดาก็รับได้ทั้ง2อันเลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับน้องๆเราก็ซ่อนเกาะด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟ Advance อยู่นะครับน้องๆก็ยินดีด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟ Advance วันนี้นะครับน้องๆก็คือแจกเพชรนะครับเนาะ1,500 เพชรนะครับน้องๆเราก็จะมีตัวกระต่ายนะครับที่มาให้ทดลองด้วยนะครับเนาะเราก็แจกเพชร1,000ด้วยนะครับน้องๆเราก็ไม่ใช่1,500นะครับน้องๆก็คือ 2,500 เพชรนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรเยอะๆนะครับเนาะก็สมัครได้เลยนะครับน้องๆกิจกรรม Free Fire S1 นั่นเองนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็คือแจกเพชรนะครับเนาะ2,500 เพชรนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามี Free Fire S1 อยู่แล้วนะครับเนาะสมัครไว้อยู่แล้วนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปรับกันได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ Free Fire S1 นั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีการ์ดทองด้วยนะครับน้องๆก็คือการ์ดทองนะครับเนาะก็เยอะมากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบว่าเป็นหมื่นเป็นพันการ์ดเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวละครเริ่มต้นด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมี skill ติดตัวอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือ Free Fire S1 นะครับเขาให้ทดลองก่อนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากทดลองนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปทดลองได้ใน Free Fire S1 นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ได้สมัครนะครับน้องๆก็คือไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเนาะสำหรับ Free Fire S1 นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่ามันจะเปิดให้เล่นเฉพาะคนที่แบบว่าสมัครได้นั่นเองนะครับเนาะก็คือ 1,000 คนแรกนั่นเองนะครับที่สมัคร Free Fire S1 ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเล่นง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็รับเพชรได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ Free Fire S1 นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแจกเพชรจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือท่าทางตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาทาง Lucky Royale นั่นเองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าทางที่เข้ามาให้เราเติมด้วยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆพี่โคตรชอบเลยนะครับเนาะก็คือจะได้เติมเอานั่นเองนะครับน้องๆจะเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมสายเติมนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นท่า B-boy แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆท่าปักธงนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นท่าเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่าทางนะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นท่าทาง skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆดูเหมือนว่าจะมาแจกฟรีด้วยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางตัวไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆเราก็ของฟรีก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้คาตานะฟรีๆนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะก็คือ199เพชรเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยในส่วนของคาตานะฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีทั้งกิจกรรม Booyah นะครับเนาะที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆพี่ได้รายงานไปแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรม Booyah นะครับมีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะของฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะไม่น้อยหน้ากิจกรรมโมโคล่าง2แน่นอนนะครับน้องๆแจกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับน้องๆมีเฮแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับน้องๆกิจกรรมนะครับเนาะจะยาวจนไปถึงปีหน้าเลยนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าจะเลิกเล่นนะครับน้องๆอย่าเพิ่งเลิกเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็กิจกรรม Free Fire Max หรือว่า Free Fire Max หรือว่า Free Fire ธรรมดานะครับน้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะถ้ากิจกรรมอัปเดตเข้ามา Free Fire Max นะครับน้องๆ Free Fire ธรรมดาก็ได้รับเหมือนกันนะครับเนาะเราก็ถ้ากิจกรรมอัปเดตเข้ามา Free Fire ธรรมดานะครับน้องๆก็คือ Free Fire Max ก็ได้รับเหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็น Free Fire เหมือนกันนะครับเนาะต่างแค่ภาพแล้วก็เสียงเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามา Free Fire Max แล้ว Free Fire ธรรมดาอัปเดตไม่ได้หรือว่ารับไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือรับได้เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่า Free Fire ธรรมดาหรือว่า Free Fire Max ก็รับได้เหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับน้องๆบ๊ายบาย